คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กติกาทิพยาลัย ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันวันนี้คือแรงงานไทยในห้วงเปลี่ยนผ่าน ปัจจัยฉุดรั้งสำคัญของแรงงานไทยในปัจจุบัน ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนผ่านทางโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างมากโดยเฉพาะในภาคแรงงาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบการผลิตและการสร้างการเจริญเติบโตของประเทศ ปัจจัยสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติ พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การแข่งขันจากต่างประเทศ และภาวะเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน ได้กลายเป็นตัวเร่งให้เกิดแรงกดดันอย่างต่อเนื่องต่อระบบการจ้างงาน โดยเฉพาะในภาคธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ซึ่งมีสัดส่วนแรงงานมากที่สุดในประเทศ ขณะเดียวกันแรงงานรุ่นใหม่ที่สำเร็จการศึกษาก็กลับพบว่าตัวเองไม่สามารถที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างราบรื่น เนื่องจากช่องว่างของทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการ และทักษะที่ระบบการศึกษาผลิตออกมา ซ้ำร้ายไปกว่านั้นแรงงานเดิมจำนวนมากก็ยังไม่สามารถปรับตัวต่อ โลกยุคดิจิทัลได้อย่างทันท่วงที ส่งผลให้เกิดความเปราะบางในเชิงโครงสร้าง และความเสี่ยงทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องในระดับครัวเรือนโดยเฉพาะเมื่อค่าครองชีพสูงขึ้นเร็วกว่าการปรับตัวของค่าจ้างขั้นต่ำ ทำให้ปัญหาหนี้สิน ซึ่งกลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต โดยเฉพาะในหมู่แรงงานระดับล่าง ที่อาจจะไม่มีระดับทักษะสูงมากนัก ในวันนี้อาจารย์จะพาไปสำรวจประเด็นแรงงานในประเทศไทยภายใต้บริบทปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน สี่ ประเด็นหลัก ซึ่งได้แก่การหดตัวของการจ้างงานในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม การว่างงานของเด็กจบใหม่และปัญหาความไม่สอดคล้องของทักษะ การขาดแคลนทักษะดิจิทัลในกลุ่มแรงงาน และภาระค่าครองชีพและหนี้ครัวเรือนที่เชื่อมโยงกับโครงสร้างค่าจ้างขั้นต่ำในประเทศไทย การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลเชิงประจักษ์ ประสบการณ์จากกรณีศึกษาทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนมีการเสนอนโยบายที่เหมาะสมกับบริบทสังคมไทยในปัจจุบัน ในประเด็นแรกภาวะการจ้างงานในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงเชิงระบบของแรงงานไทยธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็นภาคเศรษฐกิจที่จ้างแรงงานไทยมากที่สุด คิดเป็นกว่าร้อยละเจ็ดสิบของกำลังแรงงานทั้งประเทศ ซึ่งเป็นจำนวนประมาณ สิบสาม ล้านคน อย่างไรก็ตามในช่วงหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ผู้ประกอบการจำนวนมากกลับต้องเผชิญกับแรงกดดันที่ซ้ำซ้อน ทั้งจากความผันผวนทางเศรษฐกิจ การปรับขึ้นค่าแรง การขาดแคลนแรงงานฝีมือ ต้นทุนวัตถุดิบ และพลังงานที่สูงขึ้น ตลอดจนการเปลี่ยนผ่านของพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างฉับพลัน มากไปกว่านั้นจากข้อมูลของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ระบุไว้อีกว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา เอส เอ็ม อี ในหลายภาคส่วนโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ไม่สามารถปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัลได้ทันนั้น ยกตัวอย่างเช่นสิ่งทอพื้นเมือง การผลิตสินค้าเกษตรแปรรูป และภาคบริการในชุมชนกำลังเผชิญกับการปิดกิจการอย่างต่อเนื่อง โดยตัวเลขเฉลี่ยกิจการที่เลิกจ้างหรือปิดกิจการในแต่ละเดือนสูงถึง แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ราย โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งปัญหาสำคัญที่ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมกำลังเผชิญอยู่นี้คือความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ซึ่งมีเงื่อนไขเข้มงวด ผู้ประกอบการรายใหม่ที่ไม่มีทรัพย์สินค้ำประกันมักถูกปฏิเสธสินเชื่อ อีกทั้งการสนับสนุนจากภาครัฐในรูปแบบของโครงการฝึกอบรม หรือสินเชื่อพิเศษกลับไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแท้จริง เนื่องจากมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ขาดบุคลากรช่วยเหลือในพื้นที่ และไม่มีการติดตามผลอย่างเป็นระบบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด นั้น สถานการณ์ของ เอส เอ็ม อี ก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างแท้จริง แม้จะมีสัญญาณของการเปิดกิจการใหม่ และการฟื้นตัวบางส่วนในภาคบริการ แต่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี จำนวนมาก โดยเฉพาะในต่างจังหวัดยังคงอยู่ในภาวะเปราะบาง และมีรายได้ลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และกว่าร้อยละยี่สิบมีแนวโน้มที่จะลดพนักงานหรือลดต้นทุนแรงงานในระยะอันใกล้นี้ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ผลักให้ เอส เอ็ม อี ถอยหลังไม่ใช่เพียงแค่ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค การแข่งขันจากแพลตฟอร์มดิจิทัล และต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะค่าพลังงาน และค่าแรงขั้นต่ำที่สูงขึ้นในบางพื้นที่ ซึ่งทำให้ธุรกิจ ต้นทุนดำเนินธุรกิจนั้นเพิ่มขึ้น โดยที่ผู้ประกอบการนั้นไม่สามารถจะขึ้นราคาเพื่อลดแรงกดดันทางด้านต้นทุนได้อย่างคล่องตัว แม้ว่าในโครงสร้างเศรษฐกิจไทยธุรกิจ เอส เอ็ม อี จะมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้จ้างงานรายใหญ่ที่สุดของประเทศ แต่ภาคธุรกิจนี้กลับกลายเป็นจุดเปราะบางในระบบเศรษฐกิจเมื่อเผชิญกับวิกฤตการณ์ระดับเศรษฐศาสตร์มหภาค หรือแรงกดดันทางโครงสร้างเช่นภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี หรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายแรงงานของภาครัฐ ซึ่งส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อระบบแรงตลาดแรงงาน และความมั่นคงของเศรษฐกิจฐานรากอย่างรุนแรง และเมื่อพิจารณาในเชิงโครงสร้างจะพบว่า เอส เอ็ม อี ไทยจำนวนมากมีจุดอ่อนเรื้อรังที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง หนึ่งในนั้นก็คือการพึ่งพาแรงงานราคาถูกโดยไม่มีการลงทุนในเทคโนโลยี หรือการเพิ่มผลิตภาพแรงงานผ่านการพัฒนา ทักษะที่ทันสมัยและเหมาะสมอย่างจริงจัง ทำให้ภาคธุรกิจนี้ขาดความสามารถในการแข่งขันระยะยาว ธุรกิจจำนวนมากยังไม่มีระบบจัดการธุรกิจที่ทันสมัย ไม่มีแผนทางการเงินที่มั่นคง และไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ในระบบได้อย่างเพียงพอ นอกจากนี้การขาดข้อมูลของตลาด ความไม่เชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานสมัยใหม่ และการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่เพียงไม่กี่ราย ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี จำนวนมากไม่สามารถฟื้นตัวได้หลังเผชิญความผันผวนทางเศรษฐกิจ ในภาพรวมปัญหาของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เกิดจากการหดตัวจึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ แต่คือการสะท้อนจุดอ่อนเชิงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจไทยในระดับลึก ซึ่งประกอบด้วยการขาดความเชื่อมโยงเชิงนโยบายระหว่างภาคธุรกิจ การศึกษา การเงิน และแรงงานในระยะยาว หากไม่สามารถยกระดับ เอส เอ็ม อี ให้มีศักยภาพมากกว่าการเป็นเพียงธุรกิจปากท้องของท้องถิ่นได้ เศรษฐกิจไทยจะยังคงติดอยู่กับกับดักรายได้ปานกลาง และระบบแรงงานที่ไร้ความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจคือกรณีศึกษาของกลุ่มวิสาหกิจสิ่งทอพื้นเมืองจากจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ ผู้ประกอบการกลุ่มนี้พยายามที่จะปรับตัวเข้าสู่โลกตลาดออนไลน์ แต่กลับไม่สามารถแข่งขันกับสินค้าราคาถูกจากแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขาดทักษะทางด้านการตลาดดิจิทัล กลุ่มแรงงานหญิงวัยกลางคนจนถึงสูงอายุที่เคยมีรายได้มั่นคงจากการทอผ้า จึงกลับต้องเข้าสู่ภาวะความเปราะบางทางด้านรายได้อีกครั้งหนึ่ง ปัจจัยถัดมาคือในเรื่องของเด็กจบใหม่กับตลาดแรงงาน ช่องว่างของความรู้ที่มีกับทักษะที่ตลาดต้องการ ในขณะที่ตลาดแรงงานและกำลังแรงงานนั้นกำลังปรับตัวตามยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวนไม่น้อย กลับพบว่าตนเองไม่สามารถหางานได้ตรงกับสาขาวิชาที่เรียนมา หรือหากหาได้ก็เป็นงานที่ไม่ใช้ทักษะหรือความรู้ที่สั่งสมมาอย่างเต็มที่ ปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการศึกษาไทยที่ยังไม่สามารถตอบโจทย์ตลาดแรงงานสมัยใหม่ได้อย่างแท้จริง โดยข้อมูลจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่าอัตราการว่างงานของเด็ก กลุ่มจบใหม่อยู่ที่ประมาณร้อยละ หนึ่งจุดแปดสี่ ซึ่งถึงแม้ตัวเลขดังกล่าวอาจดูไม่สูงมากนัก แต่เมื่อเทียบกับอัตราการว่างงานในทุกกลุ่มอายุจะอยู่เพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดแปดแปด ดังนั้นตัวเลขการว่างงานในกลุ่มเด็กจบใหม่ก็น่ากังวลอยู่พอสมควร แต่อย่างไรก็ตามปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตัวเลขนี้กลับรุนแรงและซับซ้อนยิ่งกว่า เพราะแรงงานจำนวนไม่น้อยไม่ได้ว่างงานโดยตรง แต่กลับอยู่ในภาวะที่เรียกว่าการจ้างงานที่ไม่เหมาะสม เช่น การทำงานนอกสาขา การทำงานที่ไม่ต้องใช้ทักษะที่เรียนมา หรือการทำงานที่มีค่าจ้างต่ำ และขาดโอกาสในการเติบโต มากไปกว่านั้น หากเราพิจารณาควบคู่กับข้อมูลและความเห็นของนายจ้าง ที่พบว่ามีผู้ประกอบการจำนวนมากมองว่าแรงงานจบใหม่ยังขาดทักษะที่จำเป็นในการทำงานจริง โดยเฉพาะความสามารถในการรับผิดชอบงาน การทำงานเป็นทีม และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ โดยหนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือการออกแบบหลักสูตรการศึกษาที่อาจจะขาดความเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมจริง มีนิสิตและนักศึกษาจำนวนมากที่ไม่มีโอกาสฝึกงาน หรือหากได้ฝึกก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ซึ่งจะไม่เพียงพอต่อการเรียนรู้เพื่อจะนำไปปรับใช้กับการทำงานในตลาดแรงงานและสถานประกอบการจริง นอกจากนี้ก็ยังมีผู้สอนในมหาวิทยาลัยจำนวนไม่น้อยที่ยังขาดประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานใน หน่วยงานราชการหรือเอกชน ทำให้การถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ยังคงอยู่ในกรอบทฤษฎีที่ไม่ได้มีการพัฒนาให้สอดคล้องกับตลาดตลาดแรงงานที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และมีความรวดเร็วของการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเรื่อยๆ หัวใจสำคัญของปัญหานี้คือช่องว่างทางทักษะ หรือที่เรียกในเชิงวิชาการว่า skill mismatch ซึ่งหมายถึงความไม่สอดคล้องกันระหว่างทักษะของเด็กจบใหม่กับสิ่งที่ตลาดแรงงานต้องการจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลที่ความต้องการทั้งทางทักษะเฉพาะทาง เช่นความต้องการในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล การใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์บางประเภท รวมไปถึงทักษะเชิงพฤติกรรมอย่างการคิดเชิงระบบ ความสามารถในการแก้ไขปัญหา และการทำงานร่วมกับผู้อื่น เด็กจบใหม่จำนวนมากยังคงได้รับการฝึกฝนภายใต้ระบบการศึกษาที่เน้นการท่องจำ การทำข้อสอบ และการส่งรายงานตามกำหนด มากกว่าการลงมือปฏิบัติในสถานการณ์จริง หรือการเรียนรู้จากโจทย์ของภาคธุรกิจจริงจึงส่งผลให้เมื่อเข้าสู่โลกของการทำงาน พวกเขาพบว่าทักษะที่มีอยู่นั้นอาจจะไม่เพียงพอ และความมั่นใจที่เคยมีในห้องเรียน กลับกลายเป็นความอึดอัดเมื่อเผชิญกับโจทย์จริงที่ไม่เคยถูกฝึกฝนมา ระบบการศึกษาของไทยโดยเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัยก็ยังมีข้อจำกัดเชิงโครงสร้างอย่างมากในด้านการออกแบบหลักสูตร ที่ยังไม่ได้มีการอัปเดตให้สอดคล้องกับบริบทเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลายหลักสูตรก็ไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนมามากกว่า สิบ ปี และยังเน้นความรู้ในเชิงทฤษฎีเป็นหลักขณะที่การเรียนรู้เชิงปฏิบัติ การฝึกงาน หรือการเชื่อมโยงกับภาคเอกชน กลับเป็นเพียงกิจกรรมเสริมที่มีสัดส่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หรือในบางสถานศึกษากลับไม่มีกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าวให้กับผู้เรียนเลย กรณีตัวอย่างสามมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดของประเทศ พบว่าแม้นักศึกษาจะเรียนในสาขาบริหารธุรกิจหรือการจัดการ แต่กลับไม่มีโอกาสได้ฝึกงานในธุรกิจจริง หรือหากได้ฝึกก็เป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ และไม่ได้รับมอบหมายให้มีความให้ทำงานที่มีความรับผิดชอบจริง หรือสอดคล้องกับการทำงานที่จะส่งผลให้ประสบการณ์นั้นไม่ได้เสริมสร้างทักษะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในภาคธุรกิจใดๆอย่างแท้จริง อีกมิติที่สำคัญคือความไม่เท่าเทียมของโอกาสในการเข้าถึงตลาดแรงงานที่ดี เด็กจบใหม่จากครอบครัวที่มีรายได้น้อยหรือจาก จังหวัดที่ห่างไกลมักเผชิญกับข้อจำกัดหลายด้าน ตั้งแต่ต้นทุนในการย้ายถิ่นมาหางานในเมืองใหญ่ ความไม่คุ้นเคยกับการสมัครงานออนไลน์ รวมไปถึงการไม่มีเครือข่ายที่จะช่วยแนะนำหรือส่งต่อโอกาสของการจ้างงาน ขณะเดียวกันเด็กที่จบจากมหาวิทยาลัยภูมิภาค ยังมักถูกมองว่ายังมีศักยภาพที่น้อยกว่าผู้ที่จบ จากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพหรือมหาวิทยาลัยชั้นนำ จึงทำให้ต้องใช้ความพยายามมากกว่าในการเข้าสู่ตำแหน่งงานที่มั่นคง นอกจากปัจจัยภายนอกก็ยังมีปัจจัยจากตัวเด็กจบใหม่เองที่ส่งผลต่อปัญหาการว่างงาน หนึ่งในนั้นก็คือความคาดหวังที่สูงเกินจริง เด็กจำนวนไม่น้อยเลือกที่จะปฏิเสธตำแหน่งงานที่ดูไม่ตรงกับสาขา หรือให้ค่าตอบแทนที่ต่ำกว่าที่คาดไว้ ด้วยความเชื่อที่ว่าตนควรจะได้ทำงานที่เหมาะกับวุฒิหรือมีสถานะทางสังคมที่สูง เช่นงานในบริษัทใหญ่ งานราชการหรือองค์กรระหว่างประเทศ ส่งผลให้พวกเขาต้องรอคอยโอกาสที่ยังมาไม่ถึง และพลาดโอกาสในการเริ่มต้นเส้นทางอาชีพจากฐานที่เล็กกว่าซึ่งในระบบเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเช่นนี้ การรออาจหมายถึงการสูญเสียตำแหน่งในระบบแรงงานไปได้เลยก็ได้ การเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยก็มีบทบาทไม่น้อยต่อสถานการณ์นี้ แม้หลายอุตสาหกรรมจะฟื้นตัวจากโควิดแล้ว แต่การจ้างงานกลับไม่ได้คืนสู่ระดับเดิม เนื่องจากองค์กรหันมาใช้เทคโนโลยีมากขึ้น และพยายามลดขนาดองค์กรให้ลีนที่สุด ส่งผลให้ตำแหน่งเริ่มต้นสำหรับเด็กจบใหม่นั้นมีน้อยลง และมักถูกแทนที่ด้วยแรงงานที่มีประสบการณ์แล้ว ซึ่งถือว่าลดความเสี่ยงในการฝึกสอนหรือความผิดพลาดสำหรับนายจ้าง การเริ่มต้นชีวิตการทำงานจึงกลายเป็นความท้าทายใหญ่หลวงสำหรับผู้ที่เพิ่งจบการศึกษา ในภาพรวมปัญหาการว่างงานของเด็กจบใหม่จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของจำนวนตำแหน่งงานที่มีอยู่ หากแต่เป็นการสะท้อนถึงระบบที่ยังไม่สามารถเชื่อมโยงระหว่างโลกของการเรียนรู้กับโลกของการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแก้ปัญหานี้จึงจำเป็นต้องอาศัยการปฏิรูประบบการศึกษา การสร้างความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคธุรกิจ การส่งเสริมให้เกิดพื้นที่ฝึกฝนทักษะนอกห้องเรียน และที่สำคัญที่สุดก็คือการต้องเปลี่ยนมุมมองของทั้งนายจ้างและผู้เรียนต่อการเตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกของการทำงานใหม่อย่างรอบด้าน ปัจจัยที่สามคือเรื่องของ Digital Skill และ Soft Skill เป็นซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนแอของแรงงานไทย การปรับตัวเข้าสู่โลกแห่งดิจิทัลไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน แรงงานไทยจำนวนมากโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมดั้งเดิมและภาคบริการ ยังไม่ได้มีทักษะพื้นฐานในการใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการทำงานมากนัก ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโปรแกรมจัดการเอกสารหรือการสื่อสารผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่จำเป็นและสำคัญมากในโลกของการทำงานยุคปัจจุบัน จากรายงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พบว่าแรงงานเพียงแค่ร้อยละ ยี่สิบแปด เท่านั้นที่สามารถใช้ซอฟต์แวร์พื้นฐานได้ เช่นกลุ่ม Microsoft ได้อย่างคล่องแคล่ว ขณะที่ในพื้นที่ต่างจังหวัดตัวเลขนี้ลดต่ำลงไปกว่าร้อยละยี่สิบเลยทีเดียว มากไปกว่านั้นการขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ออนไลน์เนื่องจากความไม่พร้อมของอุปกรณ์ ภาษาอังกฤษ และไม่มีเวลาในการเรียนรู้ก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาทักษะดิจิทัลเช่นเดียวกัน นอกจากทักษะดังกล่าวแล้ว soft skill ต่างๆ เช่นการคิดวิเคราะห์ ความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การทำงานร่วมกันกับผู้อื่น และความยืดหยุ่นในการทำงาน ก็เป็นสิ่งที่นายจ้างก็ให้ความสำคัญ และมีความต้องการมากขึ้นในยุคปัจจุบันที่สภาพแวดล้อมของการทำงาน และธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย และไม่สามารถคาดการณ์ได้ ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลกลายเป็นรากฐานของเศรษฐกิจและการดำรงชีวิต การมีทักษะดิจิทัลไม่ได้เพียงแค่เป็นทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นพื้นฐาน เช่นเดียวกับการรู้หนังสือหรือการคำนวณเบื้องต้น อย่างไรก็ตามแรงงานไทยจำนวนมากกลับยังไม่สามารถก้าวข้ามความเหลื่อมล้ำทางด้านทักษะนี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแรงงานภาคบริการ ภาคการผลิตดั้งเดิม และแรงงานในต่างจังหวัด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางเชิงโครงสร้าง ที่กำลังถ่างกว้างขึ้นทุกขณะ เมื่อประเทศไทยก้าวสู่สังคมดิจิทัลในเชิงนโยบาย แต่แรงงานจำนวนมากกลับยังอยู่ในโลกที่ไม่มีความพร้อม แม้แต่จะใช้แอปพลิเคชันพื้นฐาน หรือส่งอีเมลแนบไฟล์ให้ถูกต้อง ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าแรงงานไทยเพียงแค่ประมาณร้อยละยี่สิบแปดที่สามารถใช้ ทักษะโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้อย่างคล่องแคล่ว ขณะที่ในพื้นที่ชนบทตัวเลขนี้ลดลงอย่างน่าตกใจเหลือเพียงแค่ร้อยละสิบแปดเท่านั้น และที่สำคัญคือในกลุ่มแรงงานตั้งแต่อายุสี่สิบปีขึ้นไปความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลลดลงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้ระบบออนไลน์ในการติดต่อประสานงาน การจัดการข้อมูลหรือแม้แต่การเรียนรู้รูปแบบใหม่ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ความไม่พร้อมนี้ส่งผลให้แรงงานจำนวนมากหลุดออกจากโอกาสในการพัฒนาตนเอง และเข้าถึงงานที่มีคุณภาพมากขึ้นในระบบเศรษฐกิจใหม่ที่รออยู่ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้แรงงานไม่สามารถพัฒนา digital skill ได้อย่างทั่วถึงก็คือการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่ยังมีข้อจำกัดทั้งในแง่ของอุปกรณ์พื้นฐาน เช่นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือแม้แต่สมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงความเร็วของอินเทอร์เน็ตในบางพื้นที่ที่ยังล่าช้าไม่เสถียรหรือมีค่าใช้จ่ายสูงเกินไปสำหรับครัวเรือนแรงงานในระดับล่างนอกจากนี้ก็ยังมีข้อจำกัดทางด้านทักษะพื้นฐาน เช่นการอ่านจับใจความหรือการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการเรียนรู้เนื้อหาดิจิทัลซึ่งมักใช้ภาษาต่างประเทศ และการขาดระบบสนับสนุนที่เข้าใจง่ายและเหมาะกับบริบทของแรงงานจริง ความไม่พร้อมด้าน digital skill ยังสะท้อนออกมาชัดเจนในตลาดแรงงาน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับแรงงานในตลาดของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย หรือแม้กระทั่งเวียดนาม ซึ่งเริ่มต้นจัดระบบฝึกอบรมทักษะดิจิทัลให้แรงงานภาคอุตสาหกรรมตั้งแต่ระดับพื้นฐาน เช่น ความรู้ในเรื่อง Cyber Security การใช้ Cloud Computing การทำงานร่วมกับระบบ Automation ซึ่งช่วยให้แรงงานสามารถที่จะปรับตัวได้เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไป ในขณะที่ประเทศไทยยังขาดแผนระดับชาติที่เชื่อมโยงการพัฒนาทักษะดิจิทัลกับระบบเศรษฐกิจในเชิงจริงจังหลายโครงการของรัฐเป็นเพียงกิจกรรมไม่ใช่ระบบต่อเนื่อง เช่นอบรม สองถึงสาม วัน โดยไม่มีการติดตามผล หรือฝึกฝนในหัวข้อที่ไม่ตรงกับสายอาชีพจริงของแรงงาน ตัวอย่างที่สะท้อนความเปราะบางได้ดีนี้ก็คือแรงงานในภาคการท่องเที่ยว เช่น พนักงานโรงแรมหรือไกด์ท้องถิ่นที่ไม่สามารถใช้งานระบบจองห้องพักออนไลน์ หรือการแปลอัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้เสียโอกาสในการให้บริการกับลูกค้าชาวต่างชาติ หรือไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวผ่านช่องทางดิจิทัลได้ ในขณะที่คู่แข่งในภูมิภาคมีความสามารถทางด้านภาษาที่สูงอยู่แล้ว หรือสามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้สร้างลูกค้าและรายได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ในหลายกรณีการไม่มีทักษะดิจิทัลจึงไม่ได้หมายความเพียงแค่ความไม่สะดวกเท่านั้น แต่มันอาจจะหมายถึงความเชื่องช้าที่จะส่งผลต่อการลดลงของความสามารถทางการแข่งขันได้ โดยสรุปความไม่พร้อมทางด้านทักษะดิจิทัลของแรงงานไทยไม่ได้เพียงแค่ปัญหาเฉพาะรายบุคคล แต่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่เชื่อมโยงกับระบบการศึกษา ระบบฝึกอบรม ทัศนคติของนายจ้าง การสร้างโอกาสและการกระจายของภาครัฐ ค่าแรงและความเหลื่อมล้ำทางด้านเทคโนโลยี การไม่สามารถยกระดับทักษะพื้นฐานทางด้านดิจิทัลของแรงงานในระดับประเทศ ก็จะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเข้าสู่เศรษฐกิจใหม่ และอาจทำให้แรงงานไทยกลายเป็นผู้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังในระบบเศรษฐกิจโลกที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีมากขึ้นทุกวัน หากไม่เร่งลงมืออย่างจริงจังในวันนี้ก็อาจจะสายเกินไปเมื่อโลกแห่งงานยุคใหม่ไม่เหลือที่ว่างสำหรับผู้ที่ไม่มีทักษะทางด้านดิจิทัลอีกต่อไป ปัจจัยสุดท้ายคือในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำและภาระหนี้ ความไม่สมดุลของชีวิตแรงงานกับการใช้ชีวิต แม้ว่าเร็วๆนี้จะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นในบางจังหวัดเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในเชิงโครงสร้างค่าจ้างของแรงงานจำนวนมาก ก็ยังไม่เพียงพอต่อการรองรับค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตเมืองอย่างเช่นจังหวัดกรุงเทพมหานครที่มีค่าเช่าที่อยู่อาศัยและค่าเดินทางที่ค่อนข้างสูง มีแรงงานจำนวนไม่น้อยจำเป็นจะต้องพึ่งพาการกู้ยืมจาก สถาบันทางการเงินทั้งในระบบ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบนอกระบบเพื่อประคับประคองชีวิตให้ผ่านไปได้ในแต่ละวัน โดยข้อมูลจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่าภาคครัวเรือนของแรงงานไทยเกือบร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีหนี้สินมากกว่ารายได้ และมีหนี้สินจากการกู้ยืมนอกระบบสูงถึงประมาณร้อยละสิบหก โดยเฉพาะแรงงานระดับล่าง โดยส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เช่นหนี้เพื่อการบริโภค การใช้จ่ายรายวัน หรือหนี้เพื่อการรักษาพยาบาล ขณะเดียวกันในบริบทของแรงงานระดับกลางจะมีหนี้สินจากบัตรเครดิตและสินเชื่อสูงส่วนบุคคลที่มีอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงส่งผลให้แรงงานจำนวนมากยังคงวนติดอยู่ในกับดักหนี้ที่ไร้ทางออก มากไปกว่านั้นภาระหนี้ที่สูงไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของแรงงาน แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพจิตความเครียดความสัมพันธ์ในครอบครัว รวมไปถึงประสิทธิภาพในการทำงาน ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตชี้ว่าแรงงานที่มีหนี้มากกว่ารายได้ประจำมีแนวโน้มที่จะประสบภาวะซึมเศร้า หรือวิตกกังวลเรื้อรังมากกว่าค่าเฉลี่ยถึง สองจุดห้า เท่าเลยทีเดียวค่ะ ระบบค่าจ้างขั้นต่ำในประเทศไทยแม้จะถูกกำหนดโดยคณะกรรมการไตรภาคีในแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดอย่างเป็นทางการ แต่ในทางปฏิบัติก็ยังมีลักษณะเป็นเหมือน นโยบายทางการเมืองมากกว่าการอ้างอิงตามหลักเศรษฐศาสตร์ หรือความเป็นจริงทางสังคมอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ค่าจ้างขั้นต่ำจะมีการปรับขึ้นเป็นระยะ เช่นการขยับค่าจ้างขั้นต่ำในบางจังหวัดให้แตะ สี่ร้อย บาทต่อวัน แต่การปรับขึ้นเหล่านี้กลับไม่ทันต่อการเพิ่มขึ้นของค่าครองชีพที่แท้จริง ทั้งในด้านอาหาร ค่าเช่าที่อยู่อาศัย ค่าพาหนะ และค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ และการศึกษาของบุตร ซึ่งทำให้แรงงานไทยจำนวนมากยังคงติดอยู่ในวังวนของรายได้ที่ไม่เพียงพอ และไม่สามารถออมเงินหรือขยับฐานะทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน รายได้ของแรงงานยังเป็นเพียงแค่รายได้ขั้นต่ำเท่านั้น ยังไม่สามารถเป็น living wage ที่ทำให้แรงงานและครอบครัวมีความสุขได้อย่างแท้จริง ที่หลายๆประเทศสามารถทำได้ในมุมมองที่ว่าไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรทุกคนจะต้องเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถทำให้ชีวิตมีความสุขได้ค่ะ หากพิจารณาในเชิงเปรียบเทียบจะพบว่าค่าจ้างขั้นต่ำของไทยนั้นแม้จะดูสูงขึ้นในเชิงตัวเลข แต่ยังไม่สามารถสะท้อนค่าครองชีพที่แท้จริงได้อย่างสมดุล โดยข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าค่าครองชีพเฉลี่ยต่อวันของครัวเรือนแรงงานในกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบถึงห้าร้อยแปดสิบ บาทต่อคน ในขณะที่ต่างจังหวัดแม้ค่าครองชีพจะต่ำกว่า แต่ก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อคนต่อวัน และหากเราดูค่าครองชีพในจังหวัดท่องเที่ยว เช่น จังหวัดภูเก็ตจะมีค่าครองชีพเฉลี่ยสูงถึงเดือนละ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือเอ่อตกวันละกว่า หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าค่าจ้างขั้นต่ำในหลายพื้นที่ยังต่ำกว่าระดับค่าครองชีพขั้นพื้นฐาน ย่อมส่งผลให้แรงงานต้องหารายได้เพิ่ม จากงานพิเศษ การทำงานล่วงเวลา หรือที่พบมากที่สุดก็คือการกู้ยืมจากสถานสถาบันทางการเงินนอกระบบเพื่อเลี้ยงชีพนั่นเองค่ะ เมื่อรายได้ไม่พอกับรายจ่าย แรงงานจำนวนมากก็ต้องหันไปพึ่งพาหนี้สินในฐานะกลไกชั่วคราวในการประคับประคองชีวิตและครอบครัว โดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานระดับล่าง หรือแรงงานนอกระบบที่ไม่มีรายได้ประจำและไม่มีสวัสดิการ และไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้อย่างแท้จริง ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าหนี้ครัวเรือนไทยสูงถึงร้อยละ เก้าสิบเอ็ด ของ จี ดี พี แต่ก็ลดลงเล็กน้อยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อจำแนกเฉพาะครัวเรือนแรงงานที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนก็จะพบว่าภาระหนี้เฉลี่ยสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือน ซึ่งในจำนวนนี้กว่าร้อยละเจ็ดสิบเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เช่นหนี้บัตรเครดิต ซื้อของผ่อนรายเดือน และหนี้จากการกู้ยืมเพื่อใช้จ่ายประจำวัน สาเหตุหลักของภาระหนี้สินแรงงานระดับกลางส่วนหนึ่งก็คือการติดหรูติดแกลมเพื่อโอ้อวดสิ่งของและการท่องเที่ยวในโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้ก็มาจากงานวิจัยนะคะอาจารย์ไม่ได้พูดขึ้นมาเอง สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือแรงงานจำนวนไม่น้อยติดอยู่ในกับดักหนี้สิน ซึ่งประกอบด้วยการหมุนเงินรายวันกู้หนี้ใหม่เพื่อจ่ายหนี้เก่า และการใช้รายได้ส่วนใหญ่ไปกับการจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าต้นทุน การไม่มีระบบการออมที่มั่นคงหรือสวัสดิการที่รองรับเมื่อยามเจ็บป่วย และยามเกษียณก็กลายเป็นปัจจัยเร่งให้แรงงานมีภาระทางการเงินที่ต่อเนื่อง ตลอดชีวิตการทำงาน ถึงแม้ว่าบางคนจะมีงานทำตลอดปี แต่เงินเดือนนั้นก็แทบกลับไปใช้กับหนี้สินโดยไม่เหลือเพียงพอสำหรับการลงทุน หรือเพื่อพัฒนาทักษะของตนเองเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่อนาคตที่มั่นคงเลย ในภาพรวมปัญหาทางโครงสร้างค่าจ้างขั้นต่ำที่ไม่ได้สะท้อนค่าครองชีพและสถานการณ์หนี้ครัวเรือนแรงงานไทยจึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจอย่างเดียว หากแต่เป็นสัญญาณเตือนถึงความล้มเหลวของระบบสวัสดิการและนโยบายแรงงานที่ไม่สามารถคุ้มครองผู้ที่มีรายได้น้อยได้อย่างเพียงพอ การแก้ปัญหานี้จึงต้องอาศัยการปฏิรูประบบค่าจ้างใหม่ให้มีความยืดหยุ่น สะท้อนผลิตภาพ และเชื่อมโยงกับต้นทุนชีวิตจริง ขณะเดียวกันต้องมีมาตรการจัดการหนี้สินอย่างมีระบบ ไม่ใช่เพียงแค่พักหนี้หรือให้กู้เพิ่ม แต่ต้องสร้างทางเลือกเชิงโครงสร้าง เช่น การออมภาคบังคับ การสร้างระบบสวัสดิการแรงงาน และการให้ความรู้ทางการเงินที่เข้าถึงได้อย่างทั่วถึง การรับมือกับความเปราะบางนี้อย่างเป็นระบบเท่านั้นที่จะทำให้แรงงานไทยสามารถหลุดพ้นจากความไม่มั่นคง และสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแรงจากฐานรากได้อย่างแท้จริง จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซ้อนทับกันหลายระดับในระบบแรงงานไทย ทั้งการจ้างงานที่หดตัวใน เอส เอ็ม อี ที่ไม่ ที่ทักษะไม่สอดคล้องกับเด็กจบใหม่ ความเปราะบางทางด้านทักษะดิจิทัลและ soft skill รวมไปถึงภาระหนี้ที่ถ่วงแรงงานให้ไม่สามารถหลุดพ้นจากความเปราะบางได้ การแก้ไขปัญหานี้จึงจำเป็นต้องใช้แนวทางแบบองค์รวมที่ครอบคลุมการออกแบบนโยบาย แรงงาน การศึกษา การเงิน การส่งเสริมทักษะ และการคุ้มครองทางสังคมร่วมกันในระดับชาติและท้องถิ่น ต้องมีการประสานงานระหว่างภาครัฐเอกชนสถาบันการศึกษาและตัวแรงงานเอง เพื่อสร้างระบบแรงงานใหม่ที่ยืดหยุ่นยุติธรรมและยั่งยืน ท้ายที่สุดความเข้มแข็งของประเทศในระยะยาว ไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการดูแลแรงงานทุกคนให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีความมั่นคง และมีโอกาสในการพัฒนาอย่างเท่าเทียมในสังคมแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ วันนี้หมดเวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์แล้ว ขอให้ทุกท่านกลับมาติดตามได้ใหม่ในวันพุธหน้า สวัสดีค่ะ